ITCORNER.
ค่ะ มาถึงช่วงที่ 3 ของรายการแล้วนะคะ กับช่วง IT Tip เคล็ดลับมากมายและเทคนิคต่างๆ ด้าน IT รอท่านผู้ชมอยู่ ส่วนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ยุคนี้นอกจากจะเป็นยุคแห่งโมบายเทคโนโลยีแล้ว ก็ยังเป็นยุคที่ผู้คนอัปเดตข่าวสารกันชนิดนาทีต่อนาทีเลยค่ะ จึงทำให้หลายคนต้องพึ่งพาแท็บเล็ตกันเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่สำหรับบางคนที่ใช้โน้ตบุ๊กหรือ PC ก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง ไม่สามารถอัปเดตกันนอกสถานที่ได้สะดวก หรือบางทีต้องเดินทางบ่อย กำลังอ่านข่าวหรือบทความบางเรื่องอยู่บนโน้ตบุ๊กก็มีอันต้องเดินทางอีกแล้วค่ะ หากบางทีต้องต่อ Wi-Fi แถมยังต้อง disconnect ไปถึงอีกที่หนึ่งก็ต้องมาต่อกันใหม่ หรือบางครั้งอ่านตอนเช้า กว่าจะได้อ่านอีกทีก็ดึกๆ จะเปิดโน้ตบุ๊กไว้รออ่านทั้งวันก็ใช่ที่ ดังนั้นมาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีวิธีใดบ้างในการเก็บหน้าเว็บไว้อ่านได้ แม้ไม่ได้ต่อเน็ตไว้ก็ตาม วิธีการนี้เรียกกันว่าการอ่านแบบออฟไลน์ ซึ่งใช้ได้ทั้ง IE และ Firefox ค่ะ วิธีแรกเป็นแบบพื้นๆที่สามารถทำได้บนเว็บเบราว์เซอร์โดยตรง อย่างใน Internet Explorer บน Windows ค่ะ ด้วยการคลิกไปที่ Save As ที่หน้าเมนูของเบราว์เซอร์นั้นๆ แล้วเลือก Save Archive Single File ก็สามารถเก็บหน้าเว็บนั้นๆ เอาไว้อ่านได้แล้ว ซึ่งเป็นการเก็บทีละหน้าค่ะ ส่วนทาง Firefox เป็นลักษณะใกล้เคียงกัน ซึ่งสามารถเซฟเป็นไฟล์ XHTML ด้วยการเลือก Save Page As จากนั้นไปที่เว็บเพจ XHTML Only แล้วนำมาเปิดแบบออฟไลน์ในภายหลังได้เช่นกันค่ะ วิธีต่อมาเป็นการใช้เครื่องมือ โดยสามารถเข้าไปโหลดฟีเจอร์มาติดตั้งบนเว็บเบราว์เซอร์เพิ่มเติมได้ค่ะ ข้อดีของวิธีการนี้ก็คือ สามารถขยายขอบเขตการเก็บ หรือเลือกวิธีการจัดเก็บได้สะดวกกว่าการใช้ระบบ Save As พื้นฐานทั่วไปค่ะ Read IT Later ตามจริงแล้วเป็น Add-on ที่ใช้ร่วมกับเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ ได้มากมาย โดยจะทำหน้าที่ในการจัดเก็บหน้าเว็บที่ต้องการเอาไว้ก่อน แล้วค่อยมาเปิดอ่านในภายหลังได้ค่ะ ทั้งในแบบออนไลน์และออฟไลน์ โดยจะมีเครื่องหมายถูกสีแดงเป็นตัวกำหนดว่าเป็นลิงก์ที่ต้องการจัดเก็บไว้อ่านในภายหลัง หากอ่านแล้วต้องการยกเลิกก็กดที่เครื่องหมายถูกสีแดงอีกครั้ง ก็จะถูกถอดออกจาก list เรียบร้อยค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนสำหรับคนที่ต้องการเซฟหน้าเว็บเอาไว้อ่าน เพราะยังมีโปรแกรมบางตัวที่ช่วยในการอำนวยความสะดวกให้กับการอ่านแบบออฟไลน์ได้เหมือนกันค่ะ เช่นการเซฟเป็น PDF ไฟล์สำหรับนำไปใช้กับอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วยค่ะ